ทีมผู้ฝึกสอนกำปั้นไทยชุดโอลิมปิกเกมส์ส่งคลิปการฝึกซ้อมของวุฒิชัยมาสุข ฉัตรชัยบดีและสายลมอาดี จากกรุงฮาวาน่าประเทศคิวบาให้ทีมข่าวกีฬา ThaiPBS โดยทั้งสามคนลงนวมกับนักชกเจ้าถิ่นและจากยุโรปก่อนจะลงแข่งรายการจิราโดกอร์โดบาคาดินคัพในสุดสัปดาห์นี้เพื่อเพิ่มทักษะการชกให้หลากหลายยิ่งขึ้นครับ
ดีครับได้มาเก็บตัวที่คิวบาครับตอนนี้ก็มีหลายประเทศที่เข้ามาเก็บตัวซ้อมด้วยกัน ก็มีคู่เล่นคู่คู่ลงนวมที่หลากหลายขึ้นครับผมเพราะว่าเราได้เจอมวยสไตล์ที่เยอะขึ้นครับ
ครับตอนนี้ก็มีหลายประเทศเข้ามาฝึกซ้อมที่คิวบานะครับก็มีฝั่งยุโรปมาซ้อมส่วนเยอะครับผมก็ได้เทคนิคได้อะไรจากฝั่งยุโรปไปเยอะครับก็จะทำตรงหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็นำข้อแก้ไขของตัวเองไปปรับปรุงครับ
ครับผมก็มา training ที่คิวบานี่ครับข้อดีก็คือได้คู่ต่อสู้หลากหลายนะครับหลายประเทศที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนหรือหลายๆประเทศที่เข้ามาหรือว่าเป็นมาเรียอะไรนี้ครับแล้วก็มวยคิวบาหลายๆทีมที่เขาเข้ามาซ้อมด้วยกันนะครับก็ถือว่าดีครับหลากหลายขึ้นครับ
ขณะที่ในวันนี้ทีมมวยหญิงไทยลงแข่งศึกมวยชิงแชมป์โลกรอบคัดเลือกโอลิมปิกที่ประเทศคาซัคสถาน รอบ สิบหก คนสุดท้ายแข่ง สอง คนครับนักชกชาวไทย เริ่มจากรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยมพบนักชกจากโมร็อกโกตามด้วยรุ่น หกสิบ กิโลกรัมทัศมาลีทองจันทร์พบนักชกจากสวิตเซอร์แลนด์ โดยกำปั้นหญิงไทยต้องชนะอีก สอง ไฟต์จึงจะคว้าตั๋วโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลครับ